สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน ยาย่าอุรัสยา การันตีความหลอนเล่นหนังฮอลลีวูด Home Sweet Home Rebirth ยาย่าได้ออกมาปล่อยสปอยพร้อมเปิดใจถึงการเตรียมตัวร่วมงานหนังระดับฮอลลีวูด Home Sweet Home Rebirth ว่า ตื่นเต้นมาก หลังจากที่ถูกทาบทามมา และบอกว่าหลอนแน่ๆ รอติดตามได้เลย ถ่ายทำปีนี้แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ได้ประกาศอย่างเป็นทางการสร้างความฮือฮาหลายชั้นให้คนไทย เมื่อ Home Sweet Home Rebirth วิดีโอเกมแนวระทึกขวัญเอาชีวิตรอดฝีมือคนไทย ซึ่งมียอดขายมากกว่า หนึ่ง ล้านชุดทั่วโลก ได้หยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อเหมือนกัน เป็นหนังฮอลลีวูดแนวเขย่าวขวัญเหนือธรรมชาติ ซึ่งหนึ่งในนักแสดงคือ นางเอกดังอย่าง ยาย่าอุรัสยา ทำให้หลายคนร้องว้าว ล่าสุดนางเอกดังยาย่าอุรัสยา ได้ออกมาเปิดใจถึงการเตรียมตัวร่วมงานหนังระดับฮอลลีวูดเรื่องดังกล่าวว่า ตื่นเต้นมากหลังจากที่ถูกทาบทามมา Home Sweet Home หลายคนฮือฮากัน ก็ถ่ายสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ และทั้งเรื่องก็พูดภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ซึ่งได้คุยกันเรื่องบทคร่าวๆ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงกระบวนการทำงานอยู่ และตนเองจะต้องไปทำการบ้านเพิ่มเติม แน่นอนว่าต้องหลอนมากๆแน่ คือจริงๆตอนนี้ย่าไม่แน่ใจว่าจะสามารถพูดอะไรได้มากขนาดไหน อย่างที่ทราบกันดีว่า Home Sweet Home Rebirth สร้างมาจากวิดีโอเกมแนวระทึกขวัญเอาชีวิตรอด ซึ่งมียอดขายมากกว่า หนึ่ง ล้านชุดทั่วโลก และได้รับความนิยมอย่างล้นหลามบน YouTube และ Twitch โดยมีสตรีมเมอร์รับชมการเล่นเกมมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านครั้งในทั้งสองแพลตฟอร์ม Home Sweet Home Rebirth ฉบับภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจที่เข้าไปดูแลเหตุกราดยิงในห้างสรรพสินค้า ด้วยความช่วยเหลือจากพระภิกษุสามเณรผู้ลึกลับ เขาต้องเร่งเวลาเพื่อช่วยภรรยาของเขา และหยุดยั้งปีศาจดุร้ายจากการเปิดประตูนรก โดยตามข้อมูลนั้นชี้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้ชมกันอย่างแน่นอน จะดุเดือดขนลุกขนาดไหน ต้องติดตาม เพราะเหล่านักแสดงที่เปิดตัวมา ดีกรีไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น มิเชล โมโรนี วิลเลียม เมอร์เซรี และอเล็กซานเดอร์ ลี นักแสดงและสมาชิกวงไอดอลเกาหลี ของดีไม่ต้องพูดเยอะ ใบเตยกวาดงานคอนเสิร์ตเพิ่มอีกงาน ทำคนตกใจรัว นักร้องสาวคนดังใบเตยอาสยาม กวาดงานคอนเสิร์ตเพิ่มอีกงาน ทำคนตกใจรัว พร้อมบอกออกมาแล้วปังมาก และเก็บเงินดีๆ ดูแลตัวเองและลูกนะ เป็นต้น ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ ที่หลายคนสนใจติดตามกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับเรื่องราวของนักร้องชื่อดัง ใบเตยอาสยาม ที่ล่าสุดได้รับอิสรภาพชั่วคราว จากการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวคดีแชร์ Forex ทรี ดี ซึ่งทำให้เธอต้องใส่กำไล อี เอ็ม แต่สามารถออกมาใช้ชีวิตประจำวันได้ ซึ่งทำให้หลายคนพากันสนใจและมอบกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของสาวใบเตย ได้มีการเปิดตัวรูปโปรโมทของงานที่เพิ่มขึ้นมาคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นแบบ live streaming พอมีการลงเรื่องราวไป หลายคนก็มาแซวตลอดว่าปังมาก คิดถึงเสียงของใบเตย และพากันติดแฮชแท็กชื่อใบเตย และบอกว่าอยากเห็นเธอรับงานรัวๆอีกจำนวนมาก เอาแล้วชมพู่อดใจไม่ไหวขอแซว งานนี้แม่แอฟถึงกับเดินหนี ถูกจับตามองว่าเมื่อไหร่แอฟทักษอรและนนกุลจะพัฒนาความสัมพันธ์จากคนคุยไปสู่แฟน หลังจากที่หนุ่มนนกุลออกมาสารภาพว่ากำลังจีบและคุยกันอยู่ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มนนกุลโพสต์ภาพคู่ที่ไปทานอาหารด้วยกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า Happy Birthday ครับ งานนี้ชมพู่อารยาถึงกับแซวออกรายการสามแซบในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่คุยกันเรื่องอยากให้วาร์ปพาไปอยุธยาไปเจอพรหมลิขิตบ้าง แม่ชมพูดขึ้นมาทันทีว่า เดี๋ยวก่อนนะ พรหมลิขิตอะไร ยังต้องเจออะไรอีก แล้วที่อัพ ไอ จี คืออะไรแม่ ต้องรอพรหมลิขิตอะไรอีกอะ แอปถึงกับยิ้มแล้วเดินหนี พร้อมก็บอกว่า แม่ชมผิดคนแล้ว ยังไม่ได้อัพ ไอ จี เลยค่ะ แม่ชมบอกต่อว่า โทษโทษโทษ ที่เห็นเต็ม ไอ จี เลยคืออะไร แอปบอกว่า อันนั้นคนอื่นอัพ แม่ไม่ได้อัพ พ่อหนุ่มแซวต่อว่า หน้าแม่ดูมีความสุขนะ แม่ชมบอกว่าไม่ต้องวาร์ปแล้วนะ น้ำตาลชลิตาพูดโดนใจ รู้จักแพ้ให้เป็น ยินดีกับคนอื่น หลังแฟนนางงามโจมตี Miss Universe สองพันยี่สิบสาม น้ำตาชลิตาเตือนใจแฟนนางงาม ปมดราม่า Miss Universe สองพันยี่สิบสาม จากนิการากัว ไม่สมมง อย่าดูถูกความสำเร็จของคนอื่น เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนยิ่งกว่าแดดเมืองไทยเสียอีก สำหรับการคว้ามงกุฎของเชนิส ปาลาซิโอส เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe สองพันยี่สิบ สิบสาม ที่กลายเป็นดราม่าให้แฟนนางงามได้วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ร้อนถึงนางงามรุ่นพี่อย่างน้ำตาลชลิตา Top ซิก Miss Universe สองพันสิบหก ต้องออกมาเตือนสติกันแบบด่วนๆ โดยน้ำตาลชลิตาได้พูดถึงชัยชนะของ Miss Universe คนใหม่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก น้ำตาลชลิตาระบุว่า ไม่อยากให้รู้สึกว่าต้องหาข้อบกพร่องของนางมาโจมตีเลย เราไม่ได้อยู่กับนางตลอดเวลา เราไม่รู้หรอกว่านางเป็นยังไง และนางก็ทำทุกอย่างออกมาได้ไม่มีผิดพลาด เราต้องรู้จักแพ้ให้เป็น ยินดีกับคนอื่นให้เป็น เสียใจได้ แต่อย่ากดคนอื่นให้ต่ำลง เพียงแค่ตัวเองไม่ถูกใจ การดูถูกคนอื่นไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทุกคนมีความฝันเหมือนกัน และอย่าดูถูกความฝัน ความสำเร็จของคนอื่นเช่นกัน ฝากทุกคนไว้ให้คิดนะ ด้านแฟนๆนางงามหลังจากได้เห็นข้อคิดเตือนใจของน้ำตาลชลิตา ก็ได้เข้าไปตอบกลับใต้โพสต์เดียวกัน ส่วนใหญ่เห็นด้วย และอยากให้ทุกคนมีน้ำใจนักกีฬา รวมถึง move on ให้ไว เพราะแอนโทเนียได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็รักเธอ เปิด ห้า เหตุผลที่ลิซ่า blackpink ชนะใจคนทั่วโลก ชวนเปิด ห้า เหตุผลที่ศิลปินดังอย่างลิซ่า blackpink สาวสวยสัญชาติไทย ชนะใจคนทั่วโลกได้รับความรักอย่างมากมาย และมีแฟนๆที่พร้อมเคียงข้าง และ support เธออย่างต่อเนื่อง ฮอตขึ้นแท่นและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชื่อของศิลปินสาวที่ชื่อว่าลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังสัญชาติไทย ถ้าพูดถึงชื่อนี้ เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน เพราะสาวลิซ่าจัดเป็นผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลกในเวลานี้ และทุกๆผลงานของเธอที่ออกมา ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆทั่วโลก มีแบรนด์สินค้าและงานโฆษณาพุ่งเข้าใส่เธอ อยากดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นจำนวนมาก รวมถึงศิลปินต่างๆ ก็อยากร่วมงานกับเธอเช่นกัน ทำให้ชื่อของสาวลิซ่าไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ โดยเฉพาะในประเทศไทยบ้านเกิดของเธอ ลิซ่าถือเป็นไอดอลและศิลปินที่มีคนยกให้เธอเป็นแบบอย่างจำนวนมาก เพราะความสำเร็จของเธอบวกกับความน่ารักของเธอ ทำให้ใครรู้จักต้องไปหลงรักสาวลิซ่าอย่างมากมาย เราจึงอยากพาทุกคนไปเปิดเหตุผลที่สาวลิซ่าชนะใจคนทั้งโลก เข้าไปอยู่ในหัวใจของพวกเขา และทำให้เขารักเธอได้มากมายขนาดนี้กัน ประการที่หนึ่ง ความอดทนพยายามในการเป็นศิลปิน ต้องบอกก่อนเลยว่าลิซ่าต้องใช้ความพยายามและอดทนอย่างมาก ก่อนจะได้เดบิวต์อยู่ในวง blackpink เธอต้องผ่านการฝึกร้อง เต้น แรป พัฒนาบุคลิกภาพ และอื่นๆอีกมากมาย กว่าจะมาถึงจุดนี้ที่ทุกคนรู้จักและรักเธอ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ แต่ลิซ่ามีพรสวรรค์ในการเต้น และเป็นศิลปินอยู่ในตัวแล้ว และเธอก็ได้ใช้ความสามารถและความอดทนในการพิสูจน์ตัวเอง ใช้พรแสวงฝึกฝนอย่างหนักให้ตัวเองเป็นลิซ่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อคนที่รักเธอ ประการที่สอง รอยยิ้มและความใส่ใจ ลิซ่าจัดเป็นอีกหนึ่งสาวที่เรามักจะเห็นรอยยิ้มและความใส่ใจของเธอต่อแฟนๆของเธอ เธอไปที่ไหนหรือจะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เมื่อเธอเจอแฟนๆ เธอมักจะยิ้มและมอบความประทับใจให้กับแฟนๆทุกครั้ง ทำให้พวกเขามีความสุขและยิ้มไปด้วยกันกับเธอ ประการที่สาม ลิซ่าเป็นคนรักครอบครัวและคนรอบข้างมากๆ ลิซ่าจัดเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานหนักมากๆ และไม่ได้อยู่กับคุณแม่และครอบครัวมากนัก แต่เมื่อมีเวลาว่างเมื่อไหร่ เธอมักจะบินกลับมาเมืองไทย หรือพาคุณแม่คุณพ่อและครอบครัวไปเที่ยวเพื่อใช้เวลาร่วมกันอยู่เสมอ รวมถึงเพื่อนร่วมวงสาวลิซ่าเอง ก็ดูแลและรักเพื่อนมากๆ มีอะไรก็นึกถึงเพื่อนอยู่เสมอ ทำให้หลายคนยิ่งประทับใจ และเอาแบบลิซ่าคือรักครอบครัวและคนรอบข้างนั่นเอง ประการที่สี่ ความโอบอ้อมอารีและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ แฟนๆมักจะเห็นสาวลิซ่าพูดขอบคุณและแสดงออกในเรื่องราวต่างๆด้วยความสุภาพและอ่อนน้อม ทั้งกับคนที่โตกว่าและใจดีกับคนที่เด็กกว่าเสมอ โดยเธอใช้ความน่ารักและอ่อนน้อมทำให้คนเอ็นดูและรักเธอได้อย่างมากมาย ประการที่ห้า ความเป็นมืออาชีพ ลิซ่าใช้การฝึกฝนในการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เธอเป็นลิซ่าที่พร้อมในการทำงาน และมอบความสุขให้กับแฟนๆ โดยการทำงานของเธอนั้น เน้นใส่ใจในรายละเอียด และทำงานด้วยความรัก มีความเป๊ะอย่างมาก และเธอก็ใส่ใจกับงานของเธอเสมอ ทำให้หลายคนที่ทำงานด้วยประทับใจอย่างมาก นี่เป็นเพียงเหตุผลสั้นๆ ที่ประกอบกันเป็นลิซ่าในวันนี้ ซึ่งเธอได้พิสูจน์ให้ใครหลายๆคนเห็นแล้วว่า ความพยายามและความอดทน มีคุณค่าเสมอ และไม่ใช่โชคชะตา หรือเพราะอะไรที่ทำให้เธอเป็นศิลปินในวันนี้ แต่เป็นเพราะเธอเองต่างหากที่เป็นคนที่น่ารักและแสนดี ใช้ความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ และคว้าความฝันของตัวเองมาครองได้ต่างหาก น่ากลัวมาก แพทวงเคลียร์ อึ้งแต่งตัวอยู่ในห้อง พนักงานโรงแรมชายใช้คีย์การ์ดเปิดเข้ามา แห่วิจารณ์สนั่นอันตรายมากผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว แพทวงเคลียร์ อึ้งแต่งตัวอยู่ในห้อง พนักงานโรงแรมชายใช้คีย์การ์ดเปิดเข้ามา วิพากษ์วิจารณ์สนั่น โพสต์อันตรายสำหรับผู้เข้าพักหรือไม่ ลันนภัทรหรือแพทวงเคลียร์ โพสต์เหตุการณ์กลางดึกขณะเข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง อยู่ในห้องคนเดียว แล้วมีพนักงานชายใช้คีย์การ์ดเปิดเข้ามาในห้องว่า โรงแรมที่พักมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องพักลูกค้าหรอคะ แพทแต่งตัวอยู่ เมื่อคืนมีผู้ชายเปิดเข้ามาค่ะ เมื่อคืนเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา แพทอยู่ในห้องคนเดียว กำลังแต่งตัวอยู่ในห้องโรงแรม เตรียมตัวจะออกไปโชว์ มีผู้ชายใช้คีย์การ์ดเปิดเข้ามาในห้อง แพทตกใจมาก ตะโกนเสียงดัง ผู้ชายคนนั้นพูดว่า ขอโทษครับ แล้วปิดประตู สักพักหนึ่งมีคนโทรขึ้นมาบนห้องว่า ขอโทษครับ ผมเห็นว่าแอร์ไม่ติดเลยจะเข้ามาดู งงงๆแล้ววางสายไป ใช่ค่ะแพทไม่ได้เปิดแอร์เพราะอากาศค่อนข้างเย็น และโรงแรมปกติมีมอนิเตอร์ดูด้วยหรอคะว่า ห้องไหนเปิดไม่เปิดแอร์ แต่คิดแล้วคิดอีกมันก็ไม่มีเหตุผลสมควรไหนเลยที่ ทางโรงแรมจะมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องที่ลูกค้าเช็คอินเข้าพักแล้ว มันอันตรายมากนะ ยิ่งสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว นอนคนเดียว ห้องนี้ไม่มีสายอยู่ล็อกด้วยนะ ผู้จัดการวงลงไปถามรายละเอียด และขอการ์ดห้องแพทเพิ่มอีกใบเพราะทีแรกได้มาใบเดียว ปกติเราควรจะได้ห้องละสองใบไหมคะ ทางโรงแรมให้การ์ดมา โดยไม่มีการสแกนอะไรเพิ่มเติม เหมือนกับว่ามีการเตรียมเรียกอีกใบไว้อยู่แล้วของห้องนี้ ซึ่งก็แปลกอีก เมื่อคืนแพทไม่ได้เปลี่ยนโรงแรมเพราะโชคดีว่าไปจังหวัดที่มีน้องอยู่ เลยโทรเรียกขอให้น้องมาช่วยนอนเป็นเพื่อน และเช้านี้ออกเดินทางเช้ามาก ถ้าเปลี่ยนโรงแรมอาจจะต้องยิ่งนอนดึกเข้าไปอีก แต่เป็นการนอนที่ไม่รู้สึกปลอดภัยตลอดคืน มีเหตุผลไหนที่มีน้ำหนักมากพอที่โรงแรมจะควรเปิดเข้ามาในห้องที่ลูกค้าเช็คอินแล้วหรอคะ ต่อให้กรณีลูกค้าไม่อยู่ในห้องก็มีทรัพย์สินอยู่ในห้องไหมคะ และนี่แพทกำลังแต่งตัวอยู่ มันหนักหนาเหมือนกันเนอะ และเมื่อคืนจริงๆ ห้องพี่นัทก็ไม่ได้เปิดแอร์เหมือนกัน ก็ไม่มีใครเปิดเข้าไปนะ ขณะที่มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นว่าแปลกๆน่ากลัว ให้กำลังใจนักร้องสาวดูแลตัวเองดีๆ อาทิ ไม่เปิดแอร์เท่ากับไม่มีคนอยู่ และน่าจะเช็คว่ามาคนเดียว คิดได้แค่นี้ค่ะ ดีแล้วที่ปลอดภัยทั้งคนและทรัพย์สินค่ะ น่ากลัวมาก ครั้งต่อๆไปแนะนำว่าถ้าไปกันหลายๆห้องให้สลับห้องกับคนอื่นก่อนเข้าพักค่ะ ถ้าแก้ผ้าอยู่ทำไง แบบนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ครับ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเพราะแอร์ไม่ติด ลูกค้าควรเป็นคนโทรลงไปแจ้งทางโรงแรมเองก่อนไหมนะ จริงๆตามมารยาทควรจะเคาะประตูก่อน ไม่ควรแตะเข้ามาเองแบบนี้ โชคดีที่พี่แพทมีสติตะโกน take care นะพี่แพท ถ้าผู้หญิงคนเดียวเดินทางแบบนี้อันตรายมากนะคะ ไม่สมควรอย่างยิ่ง อันตรายที่สุด แบนค่ะ ผู้จัดการดำเนินการเลยครับ take care นะ เป็นต้น รู้แล้วเกิดอะไรขึ้น สาเหตุหนุ่มกรรชัย หายจากหน้าจอ หลัง เอฟ ซี แห่ถาม จนแฟนๆแห่อดเป็นห่วงไม่ได้ ถึงกับเข้ามาถามหาเจ้าตัวกลางไลฟ์กันรัวๆ เรียกได้ว่าเป็นทั้งพิธีกรรายการข่าว ทั้งพิธีกรรายการบันเทิง ที่มีฝีปากกา และมากความสามารถสุดๆ สำหรับหนุ่มกรรชัย ซึ่งผลงานที่เห็นอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือ พิธีกรรายการสามแซบ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ และรายการโหนกระแส แต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มกรรชัย ได้หายไปจากหน้าจอ จนทำให้แฟนๆถึงขั้นตามหาไลฟ์ข่าว และอดเป็นห่วงกันไม่ได้ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางพิธีกรสาวอย่าง ดอกเตอร์หมวยอริสรา ได้เผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เอาไว้ว่า มีคนถามถึงพี่หนุ่มเยอะเลย ถามว่าพี่หนุ่มหายไปไหน เจี๊ยบก็ถามหา ไม่มาอ่านข่าวอีกแล้วหรอ หลายคนบ่นคิดถึง ผู้ประกาศข่าวเจ้าของรางวัลขึ้นศาลยอดเยี่ยม พี่หนุ่มมาตอบค่ะ พี่หนุ่มตอนนี้ให้น้ำเกลืออยู่ บอกพี่หนุ่มติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ยู อีกทั้งทางด้านตูนปรินดา ได้เผยต่อว่า เมื่อกี้เราทั้งคู่ได้คุยกับพี่หนุ่ม อาการตอนนี้พี่หนุ่มคุยไปไอไป พี่หนุ่มปวดตัวปวดหลังเหมือนโดนคนกระทืบ โมเมนต์ประวัติศาสตร์ blackpink ถูกชื่นชมในงานสุนทรพจน์ของกษัตริย์ชาที่สาม ณ พระราชวังบักกิงแฮม นับเป็นอีกหนึ่งวินาทีที่ผู้คนทั่วโลกต้องจดจำสำหรับสมาชิกทั้งสี่สาวจาก blackpink ที่ได้ปรากฏตัวในงาน The Korea State Banquet เพื่อร่วมต้อนรับประธานาธิบดียุนซอกยอน และสตรีหมายเลขหนึ่งจากประเทศเกาหลีใต้ ณ พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอน เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต โดยมีรายงานว่าแม้เจ้าภาพการจัดงานครั้งนี้จะเป็นเกาหลีใต้ แต่พวกเธอเป็นแขกที่ได้รับเชิญจากรัฐบาลอังกฤษโดยตรง และภายในงานครั้งนี้ชื่อของสมาชิกทั้งสี่ไล่เลียงตั้งแต่เจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ ยังได้ถูกกล่าวถึงโดยสมเด็จพระเจ้าชาที่สามที่ได้ชื่นชมพวกเธอในฐานะตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ผลักดันประเด็นปัญหาความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมไปสู่ผู้คนทั่วโลกอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีภาพที่ blackpink ยืนพูดคุยกับกษัตริย์ชาที่สามอย่างใกล้ชิดออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกัน ซึ่งนี่ก็เป็นโมเมนต์สำคัญที่เป็นการตอกย้ำว่า blackpink นั้นมีบทบาทในเวทีโลกในขณะนี้มากเพียงใด และเป็นอีกหนึ่งครั้งที่สาวๆทำให้บลิงต้องภูมิใจในตัวพวกเธออย่างมากอีกเช่นกัน ใบเตยร่ำไห้สามเดือนในเรือนจำเหมือนตายทั้งเป็นคนในนั้นปลอบให้นึกถึงลูก หลายคนส่งกำลังใจแน่นหลังนักร้องสาวใบเตยสุธีวรรณหรือใบเตยอาสยามหลังได้รับอิสรภาพศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดี ล่าสุดใบเตยได้ไลฟ์สดเปิดใจเล่าชีวิตตอนที่อยู่ในเรือนจำทั้งน้ำตาว่าใบเตยขอขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตและขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอดในวันที่ใบเตยออกมาไม่คิดว่าจะมีการต้อนรับที่ดีขนาดนี้ที่ผ่านมาจะคุยกับครอบครัวตลอดว่าวันหนึ่งถ้าได้ออกมาสู่โลกภายนอกเราก็อยากหยุดพักทุกอย่างเลยเราอยากจะขออยู่กับลูกเพราะณวันนั้นสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่มากที่สุดก็คือพลัดพรากจากลูกพอได้ออกมาแล้วสิ่งที่ห่วงมากที่สุดคือน้องลุกกับเวทมนต์และอยากจะขอโทษทั้งสองคนที่ไม่ได้ช่วยดูแลร่างกายหัวใจหรือทุกๆอย่างที่ผ่านมาในชีวิตใบเตยสามสิบห้าปีเรารับผิดชอบทุกอย่างของครอบครัวมาได้อย่างดีทั้งหมด สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในชีวิตก็คือครอบครัวและลูกสองปีตั้งแต่โควิด สิบเก้า เราเป็นศิลปินเราไม่มีเงินเลยเรามาท้องด้วยและเราต้องหาทุกอย่างที่ทำให้เรามีกำลังมีเงินมีทุกอย่างเพื่อให้เราได้เลี้ยงลูกในช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของโลกเราเลยรู้สึกว่าสิ่งที่แย่มากๆเราไม่ได้ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวในระยะเวลาหนึ่งกังวลทุกอย่างว่าลูกจะอยู่อย่างไรพอมารู้ว่าข่าวแฟนน้องเสียชีวิตวันนั้นคือรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็นสามเดือนแรกมีแค่วิญญาณเลยที่หล่อเลี้ยงและหล่อหลอมให้เราตื่นขึ้นมาได้ในแต่ละวันทุกคนในนั้นพูดตลอดว่านึกถึงหน้าลูกไว้นะแม่ใบนึกถึงหน้าลูกไว้นะอย่าเป็นอะไรไปเด็ดขาดห้ามคิดถึงอะไรที่แย่ๆคิดอย่างเดียวว่าต้องออกไปเจอหน้าลูกให้ได้พอเราเห็นน้องมาเยี่ยมตลอดเราต้องสู้คนข้างน้องสู้แค่ไหนพี่เตยต้องสู้มากกว่าเขาให้มากที่สุดเพื่อวันนี้ เส้นทาง เจ็ด ปี ลิซ่าโรเซ่ เจนนี่ จีซู แบล็คพิงค์ พลิกวงการทั่วโลก ย้อนเส้นทางความสำเร็จเนื่องในวันที่ แปด สิงหาคม ครบรอบ เจ็ด ปี เกิร์ลกรุ๊ป แบล็คพิงค์ ที่มีสี่สาว ลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ จีซู ศิลปินสาวมากความสามารถที่พลิกวงการเพลง เคป๊อป และอุตสาหกรรมทั่วโลก เวียนมาบรรจบวันที่ แปด สิงหาคม หากย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบหก คือวันแรกที่สี่สาวลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่ เดบิวต์ในฐานะวง แบล็คพิงค์ จนณวินาทีนี้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลระดับโลก และปี สองพันยี่สิบสาม ย่างเข้าสู่การครบรอบ เจ็ด ปี และวันหมดสัญญากับทางค่าย วาย จี Entertainment ย้อนไปเมื่อพฤษภาคม สองพันสิบสอง วาย จี Entertainment ค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลี ได้ปล่อยคลิปปริศนา Who's That Girl เผยให้เห็นภาพของเด็กสาวผมดำไว้หน้าม้า อายุ สิบหก ปี กำลังซ้อมเต้นอยู่โดยไม่ได้ระบุชื่อหรือเชื้อชาติ แต่หลายๆคนไปขุดจนทราบว่าเธอคือสาวไทย ลิซ่า ต่อมาในเดือนสิงหาคมทาง วาย จี ได้ปล่อยคลิปหนึ่งในเด็กฝึกงานเจนนี่ หญิงสาวผู้มีความสามารถในการแรปร้องนำ วินาทีที่สร้างเสียงฮือฮาที่สุดคือวันที่ หก กรกฎาคม สองพันสิบหก คลิปการซ้อมเต้นของลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่ ที่เต้นโคเวอร์เพลง Bitch Better Than Money ของริฮาน่าได้กลายเป็นไวรัลดัง วันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก วาย จี ได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปในรอบ เจ็ด ปี ชื่อ Blackpink มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน พร้อมปล่อยอัลบั้มแรก Square One กับซิงเกิลเพลง Whistle ต่อมายกขึ้นอันดับหนึ่งบน Gaon Digital Chart และอีกหนึ่งซิงเกิลที่สร้างปรากฏการณ์ไม่แพ้กัน Boombayah กลายเป็นเพลงที่ติดอันดับหนึ่งบน Billboard World Digital Song Chart นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพลงของ Blackpink ได้รับความสนใจในวงการ K-pop เป็นอย่างมาก กระทั่งปี สองพันสิบแปด เพลง ตูดูตูดู ได้ขึ้นแท่นอันดับที่ ห้าสิบห้า บน Billboard Chart หนึ่งร้อย และกลายเป็นกระแสดังยิ่งกว่าเดิม พร้อมกับการเข้าสู่วงการเพลงระดับโลก จนในปี สองพันสิบแปด ได้ร่วมงานกับ ดัวลิปา นักร้องชาวอังกฤษในเพลง Kiss and Make Up และกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีโคเชล่า สองพันสิบเก้า เทศกาลดนตรีระดับโลก และตามมาด้วยเพลงที่ร่วมร้องกับนักร้องชาวอเมริกันอาทิ ปี สองพันยี่สิบ ร่วมงานกับเลดี้กาก้าผ่านเพลง Sour Candy และปี สองพั พันยี่สิบ ร่วมงานกับเซเลนาโกเมสผ่านเพลง Ice Cream จนทุกวันนี้ Blackpink in Your Area ขยายพื้นที่ไปรอบโลก ห่างไปแรมปีกลับมาสร้างตำนาน ด้วยการปล่อยอัลบั้ม Born Pink และปล่อยซิงเกิลแรกชื่อ Pink Venom ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะตามมาด้วยเพลง Shut Down ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสอง โดยอัลบั้มนี้มีทั้งหมด แปด เพลง ตอกย้ำความนิยมด้วยการจัด World Tour Blackpink Born Pink World Tour เริ่มที่เมืองโซลประเทศเกาหลีเป็นที่แรกในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะประกาศ World Tour รอบโลก ยาวจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม จัด World Tour รอบ encore ทรงอิทธิพลระดับโลกไม่เกินจริง ตาราง World Tour รอบแรกยังไม่ทันหมด เตรียมจัด encore ตามคำเรียกร้องของเหล่า Blink โดยล่าสุดเตรียมลุยเมืองไทย เป็นประเทศแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม K-ป๊อปวงแรกที่ขึ้น headline งาน โคเชล่า Blackpink ได้เป็นหนึ่งใน headline ของงานเทศกาลดนตรีระดับโลก โคเชล่า สองพันยี่สิบสาม ซึ่งปีนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายน และ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน จัดแสดงที่ Empire Polo Club เมืองอินดิโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา จนเกิดปรากฏการณ์ Pinkchella กวาดเรียบเกือบทุกแบรนด์ดัง และมีผลงานแน่นตลอดปี รวมถึงผลงานเพลงที่ได้รับความนิยม มียอดวิวเพลงระดับทะลุร้อยล้านแบบไม่มีพัก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ